สวัสดีครับกลับกันมาอีกแล้วกับ map voxseas เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมไปหาฮาคิเกาะก่อน ฮาคิเกาะก็อยู่เกาะน้ำแข็ง ก็คือตรงนี้แหละเนี่ยเกาะน้ำแข็งที่เป็นปราสาท แล้วก็อาจจะหาฮาคิอื่นๆด้วยฮาคิสังเกต โอเคมาถึงแล้ว จากนั้น NPC มัน จะอยู่แถวซอกหลืบเนี่ย นี่ไง เฮ้ย <laughs> ทีเดียวแตก ใช้ 50,000 เราก็จัดไป ปึ๊บ กดตัวไหนครับอ๋อกดตัว J โอเคตอนนี้เราก็มีฮาคิละ เดี๋ยวอาจจะไปหาฮาคิสังเกตด้วยรู้สึกว่าจะอยู่บนเกาะท้องฟ้าแต่ว่าเรายังฟาร์มไปไม่ถึงนะเดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆพอไปถึงเกาะท้องฟ้าแล้วก็ค่อยไปซื้อโอเคตอนนี้เราก็ต้องกลับไปฟาร์ม ล่าสุดมันเราอยู่ไหนนะมารินฟอร์ดโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยรู้สึกจะแรงขึ้นมาเยอะนะเนี่ย เตะแบบเตะ3ครั้งแตก แล้วก็เดี๋ยวผมฟาร์มมาร์ทขาไฟไปด้วยเลย จะได้ดู skill ด้วย โอเคได้ skill X แล้วครับ ลูกเตะพายุหมุนวนโอเค เตะแบบนี้ ลูกเตะพายุหมุนวน โอ้โห รู้สึกว่าตีธรรมดาจะเร็วกว่า โอเค375สามารถรับ quest นี้ได้ละ พลเรือเอก เฮ้ยทำไมไม่มีเก้าอี้บอสมันลอยเนี่ย <laughs> เก้าอี้ไม่โหลดปะ เก้าอี้มันโหลดไหมเพื่อน มาแด้ นี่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  นี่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  โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าไหวอยู่ เราต้องเอาให้ได้ดิวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวเลือดไม่รี ที่อย่างนี้ทำไมเลือดไม่รีมันตอนนั้นเราไปตีบอสบาร์กี้เราเลือดมันรีปะคลิปที่แล้ว ไม่รีงี้ก็โอเคตีไปจบ โอเคเราได้ skill C ละไดเบิลแจมเบิลน่าจะเป็นขาไฟปะปึ๊บนี่ ปึ๊บ เฮ้ยแต่ก็ทำสวยอยู่นะ นี่ดูดิ เอาไปกินแต่ก็ยังถือว่าเบาเหมือนเดิม <laughs> เตะธรรมดา โอ้โห cooldown เป็นแบบนาทีอ่ะ แล้วแบบว่าอยู่แป๊บเดียวแล้วนะ อ้าวยังอยู่อยู่ปะเนี่ย อ๋อโอเคขาไฟอาจจะยังอยู่แต่ว่าเอฟเฟกต์มันหายไป โอเค400ละแต่ว่าเดี๋ยวผมไปสุ่มผลก่อน แต่ว่าตอนนี้มีผลอะไรมาขายเท่า อ๋อผลทรายตอนนี้มีแต่ผลทรายอะนะ แล้วก็เดี๋ยวผมรีเป็นสายผลด้วย เราจะได้มาดู skill ไง แล้วก็ได้เปลี่ยนผล จะได้ไม่ต้องใช้แบบแค่เท้าเนี่ย อุ้ยแล้วมีโค้ดใหม่มาอีกก็คือรี stat นั่นแหละแต่เราใช้อันเก่าไปก่อน โอเคอ๋อเราสามารถแบบใส่โค้ดไว้เลยก็ได้นี่ไงมันจะขึ้นเป็น1งั้นเราก็ใส่ไปเลย เราก็จะมีรี stat 3ครับไป เราก็อัพเลือดไปสัก100แล้วที่เหลือก็ ลงผลให้หมด ลุย โอ้โห สุดยอดมาก เราก็เก็บไว้ เฮ้ยโอเคเกาะต่อไปเป็นเกาะแห่งท้องฟ้าแล้ว แล้วเราก็ต้องกระโดดขึ้นไป เฮ้ย แต่เรายังไม่มี air jump <laughs> กระโดดก็ยังไงวะเนี่ย ช่วยด้วยครับ สงสัยต้องไปหา air jump ก่อน โอเค air jump เหมือนเราต้องไปตรงนั้นปะ ต้องไปหาเกาะที่เป็นน้ำตก ก็ได้ตรงนั้นหรือเปล่า เฮ้ยดูแล้วเริ่มจะไม่ใช่ปะเนี่ย มันเหมือนเกาะภูเขาไฟ มันไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวหาก่อน โอเคนี่ไง เป็นน้ำตก จากนั้นเราก็กระโดดขึ้นไปนะ ก็ทำดีนะ เราแบบว่าได้มานอกจากฟาร์มเราก็ต้องมีฝีมือในการกระโดด ฮึบ ปึ๊บนี่ อ้าวไม่ปีนด้วย สวัสดีครับแล้วผมมีตังค์แค่ 9,000 อ้าวแต่ไม่ใช่ 5,000 โอเค กระโดดได้กี่รอบ เฮ้ยลืมไปเราต้องอัพหมัดด้วยนี่หว่าเราไม่มี stamina หมัดมันเพิ่ม stamina โอเคไม่เป็นไร น่าจะพอกระโดดขึ้นไปได้อยู่นะ ปึ๊บ นี่กระโดดได้แล้ว มาแล้วครับแล้วฮาคิสังเกตอยู่ไหนเนี่ย ดูไปก่อนไงอันนี้ปะ อันนี้มันซอส ดาบบิเซนโต1 ล้านโอ้โห ฮาคิสังเกตอาจจะอยู่อีกชั้นหนึ่ง แต่ตอนนี้เราฟาร์มก่อน นี่ครับผลไฟ ตุ่ม โอ้ครึ่งหลอดอยู่เราอาจจะต้องเน้นลากแล้ว ตุ่ม ก็อาจจะฟาร์มยากขึ้นนิดนึงแบบว่าเพื่อคนดูไงจะได้ดูผลอื่นด้วยแต่ถ้าเรามี skill ครบเราอาจจะฟาร์มง่ายนะ เสาเปลวเพลิง โอ้โหเป็นเสาแบบนี้ อ้าวมันโดนไหมวะ ตุ่มเสาเปลวเพลิงเราก็ต้องอยู่ใกล้ๆอย่างนี้เหรอ <laughs> ทำไมมันดูแปลกๆละ เสาเปลวเพลิงนี่ไงมันก็จะ burn burn ไปเรื่อยๆอ๋อ โอเคเดี๋ยวขออัพอันนี้ก่อนหมัด อ่ะอัพไปสัก10โอเคเอ้ยตีไม่โดนแล้วว่ะ ตุ่ม เสาเปลว มันไม่ตายอ่ะ เฮ้ยอ๋อมันอยู่ข้างในก็โดนนี่นาเหมือนถ้ามันอยู่ในข้างในมันจะโดนเหรอ skill X ปุ๊บนี่มันก็โดน burn แล้วถ้ามันอยู่ในวง skill C ได้ละ Pyro Vortex Pyro อุ้ยทำไร เดี๋ยวเอาใหม่ เมื่อกี้มันกระตุก ก็คือกระโดดขึ้นไปปล่อยไฟอย่างเงี้ย นี่ถือว่าก็เป็น skill แปลกใหม่ที่ไม่ค่อยเห็นในผลไฟ เดี๋ยวมาดู skill V ว่ามันจะเป็นจักรพรรดิเพลิงหรือเปล่า skill F มาแล้วครับ นี่อู้ ขี่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรไอ้บอร์ดโต้คลื่นเหรอ แล้วก็เหมือนจะมี damage ด้วยนะ แต่รู้สึกว่ามันอืดไปปะ ฮึบ นี่มี damage นะเนี่ย แล้วมันก็จะระเบิดเหรอ ตุ่ม โอ้โห damage เหมือนไม่มี <laughs> มันเบา มันเป็น skill แบบเคลื่อนที่ไง skill แบบไว้ move อะ แล้วมันบินไม่ได้ บินไม่ได้ครับมีแต่ความเท่ครับ อ้าวผลตันละ โอเคตันที่ 1,100 ก็คือเวล max มันอยู่ที่ 1,100 ต่อไปเราอัพเลือดแล้วกัน skill V ได้แล้วจักรพรรดิเพลิง โอ้โหไม่ใช่ตุ่ม เฮ้ยมันจะปล่อย2ที ชาร์จพลัง ตุ่มตุ่ม เฮ้บตุ่มตุ่มตุ่ม โอเค450ละ เราก็ไปชั้นต่อไป เฮ้บอันนี้ Electric เหรอ 300,000 ว่ะโอ้โห quest มีทำเต็มเลยอะตรงเนี้ย น่าจะอยู่ยาวๆครับ โอ้โห900ก็เดเนลหรอ ฮะ ตุ่มตุ่มตุ่ม มาได้ก็เดเนล ปึ๊บ400ก็ตีได้ เฮ้ยตุ่มตุ่ม แล้วดูเหมือนไม่เข้าด้วยนั่นน่ะ แต่เราอัพผลจนตันแล้วนะโอเคฮาคิสังเกตก็อยู่ข้างหลังนี่แหละอยู่ตรงระฆัง 150,000โอเคขาด 50,000 แป๊บเดียวครับ อ้าว700เดี๋ยว นี้มันเริ่ม700มาผิดที่ อ้าวเฮ้ยเรามาผิดที่มันจะไล่เราไปฟาร์มที่อื่นก่อน <laughs> โอเคโอ้โห700เลยเหรอเดี๋ยวอาจจะเก็บตังค์ถึงแล้วก็อาจจะมาก็ได้ทำไมคุณทำอย่างนี้เราโอ้ยฟาร์มไปฟาร์มมาซะจริงก็ว่าอยู่ทำไมมันจะให้เราฟาร์มที่นี่จนแบบถึง900เลยแหละ โอเคเป็นเกาะคุก เอ๊บโอ้โหเข้ามาแล้วมืดอีกแล้ว โอ้โหเรามอนอย่างห่างแล้วมันเดินกลับ ฮัลโหล อ่ะ สวยละแบบนี้ มอนห่างครับแล้วประเด็นคือโอ้โห มันให้ค่า6ตัวแต่มันเอา5ตัวมารวมกัน <laughs> ตัวที่6ไปอยู่นู่น เอาดิมา ผมก็จะรวบ5ตัวแล้วตัวนั้นเราค่อยไปเก็บทีหลัง มาเลยเพื่อนแกเหงาใช่ไหม อ้าวแล้วผมรับ quest ไหนวะเนี่ย ตีผิดตัวมันไม่ขึ้น ต้องอยู่ฝั่งนี้โอ้ส่วนฝั่งนี้ มีไม่ครบ ทุกคนคิดยังไงกับการที่ให้ตี6ตัวแต่ว่ามันมีมอนแค่5ตัว คิดว่าแอดมินปั่นเราละ ชอบทำเศษมาเหลือทำไมเนี่ย โอเคครับตอนนี้เราก็เวล500ไปฟาร์มเกาะต่อไปได้แล้วแต่ว่าเกาะนี้ก็จะมี flash step นะครับจะอยู่ทางขวาเนี่ย 100,000 แล้วก็เรียนรู้ไป ปึ๊บนี่ มันมีแอนิเมชันอะไรหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บทำไมเหมือนยืนตรงอย่างเดียว อ้าวไม่ใช่500ยังอยู่นี่นี่ว่า <laughs> แต่ว่าคือเหมือนมอนเดี๋ยวนะ ทำไมเหมือนผมเห็นมอนมันมีแค่นี้แล้วก็พวกนี้เป็นบอสไม่ใช่เหรอ มันมีแต่ห้องบอสอะครับ มอนทั่วไปเหมือนจะมีแค่2กองนะ โอเคครับทุกคนต้องฟาร์มโอ้โหฟาร์มมอนพวกนี้ยาวๆเลยเหรอเนี่ย โอเคตอนนี้เรา575ไปเกาะใหม่ได้จริงๆละอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมไปสุ่มผลก่อน เฮ้ยอันนี้เช็คก่อนว่ามีอะไรมาขายไหม เท่า อีกแล้วเหรอ <laughs> มันมีแต่เท่า 150,000แต่ว่าฮาคิสังเกตก็150,000 300,000แล้วสุ่มผล อาจจะไม่พอ เดี๋ยวไปสุ่มก่อน สุ่มเราก็จะไป ซื้อฮาคิสังเกต เก่ง ผลตึงๆโอ้โหอุ๊ เอ้ยเอาอันนี้น่าจะบอม อันนี้มันผลแยกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอะไร อะไรเจ้าไก่ มองหน้าทำไม <laughs> แล้วนี่มันไม่ safe zone ด้วยนะ จากนั้นเราก็ไปซื้อฮาคิสังเกต150,000จัดไป โอเคปึ๊บ ปึ๊บหลบได้กี่รอบไม่บอก <laughs> เฮ้ยแต่เมื่อกี้3รอบปะ ไม่บอกจำนวนหลบครับโอ้แล้ว cooldown นานโอ้โห กดไม่ได้เลยครับตอนนี้โอเคตอนนี้เราก็ถือว่ามีแบบว่า เป็นของพื้นฐานที่ควรจะมีก็คือฮาคิเกาะฮาคิสังเกต Flash Step แล้วก็ air jump ก็ต่อไปโคลอสเซียม โอ้โหแล้วมันยังห่าง ลากได้หรือไม่โอ้โห <laughs> มันไม่เดินตามเลยว่ะ เฮ้ยขี้เกียจเดินน่ะ หรือว่าถ้าขี้เกียจเราเอาทีละ2ก็ได้ปะ <laughs> สำหรับสายขี้เกียจไง ตีทีละ2โอเคครับตรงนี้ก็ลาก3ก็ได้เนี่ย โอเคตอนนี้ผมเวล600ผมก็ขอพักการฟาร์มไว้เท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราน่าจะเวลตันละ คลิปหน้ากะแบบว่าจะเวลให้ตันเลย โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
แมปจะบินอีกไหม